มาก่อนตั้งก่อน เจอก่อน ก่อนฟังคลิปนี้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ มาก่อน ตั้งก่อน เจอก่อน เรื่องราวสยองขวัญนี้ เป็นประสบการณ์จากทางบ้าน ที่มาแชร์เรื่องราวหลอนๆให้เราฟัง เรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับขบวนคาราวานสินค้า ที่ออกขายตามงานวัดตามงานเทศกาลต่างๆทั้งในตัวเมืองและต่างจังหวัด ขบวนคาราวานสินค้า เป็นเหมือนกับทีมงานหลายๆคน ที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่ม เพื่อตีไปตั้งร้านขายของตามงานวัดต่างๆโดยเรื่องต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเองนั้น ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้ร่วมวงคาราวานขายของสินค้าดังกล่าว ร้านของเขานั้นเปิดเป็นร้านปาโป่ง อย่างที่คนส่วนใหญ่เคยเล่นกัน และเรื่องราวสยองขวัญของเขานั้น ได้เกิดขึ้นกับเขา ในงานงานหนึ่ง ที่เขาได้ไปออกคาราวานสินค้า และเรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่ว่า เราย้อนมาในอดีต โดยพื้นเพนั้น ตัวเขาเป็นคนกรุงเทพ ถ้าเกิดมีงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ เขาก็ต้องไป และปกติแล้ว เขาจะไปกับครอบครัวของเขา แต่ครั้งนี้ ลูกสาวของเขาไม่สบาย เขาจึงต้องไปกับลูกน้องของเขาอีกไม่กี่คน ขบวนคาราวานสินค้าแห่งนี้นั้น ได้จัดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี พอเขาเดินทางมาถึงสถานที่นั้น ก็ปรากฏว่า ยังไม่มีใครมาถึงที่งานเลย เขาเลยได้โทรถามผู้จัดไปว่า ใช่ที่งานวัดนี้หรือไม่ ทางผู้จัดก็ตอบกลับมาว่า เขานั้น ได้ไปเร็วกว่ากำหนดงานหนึ่งวัน และโดยการที่ตัวเขานั้น ไม่อยากต้องไปเสียค่าที่พัก เพราะปกติแล้วนั้น การจัดคาราวานสินค้า ก็จะนอนกันอยู่ที่ร้านสินค้าในการขายของ เขาจึงตัดสินใจตั้งร้านก่อน ก็เพราะว่า งานนั้น จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ แต่นั่นก็เป็นโอกาสให้เขานั้น ในเหลือพื้นที่ในการตั้งร้านก่อนใคร พอดูไปดูมา เขาก็ไปสะดุดพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่ง เป็นลานกว้าง พอเห็นจุดแล้วนั้น เขาเข้าไปกางเต็นท์ ตั้งร้านเพื่อเตรียมตัวสำหรับงานในวันถัดไป แต่พอเวลาผ่านไปถึงตอนเย็น ที่วัดแห่งนั้นเหมือนว่าจะมีงานศพ มันจึงทำให้คนพากันมาที่วัดเยอะพอสมควร ซึ่งพอบางคนที่มางานศพ ได้เห็นร้านของเขา ก็เข้ามาปาโป่งกันอย่างเป็นจำนวนมาก เขาก็เลยถือโอกาสนี้เปิดร้านซะเลย เพราะตอนนั้น มีร้านเขาอยู่ร้านเดียวที่ตั้งอยู่ หลังจากนั้น พิธีสวดศพภายในวัดก็จบลง ก็มีคนที่นอนเฝ้าศพบ้าง บางคนก็จะย้อยกลับบ้านบ้าง พอเขาเช็คเวลาได้ประมาณถึงสี่ทุ่ม เขาก็ว่าจะปิดร้าน เพื่อจะเตรียมตัวขายในวันถัดไป และในขณะที่เขาเก็บร้านอยู่นั้น ก็ปรากฏว่า ได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา มาพูดกับเขาว่า ลุงลุง หนูขอปาโป่งหน่อยสิ เขาได้ตอบกับเด็กคนนั้นไปว่า หนูลุงจะปิดร้านแล้ว เด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิง น่าจะมีอายุประมาณสักสิบขวบ เขาก็นึกสงสัยว่า ทำไมมีเด็กคนเดียวมาอยู่ในวัดป่านี้ จึงได้ถามกลับไปว่า หนู หนูและหนูมากับใคร และอยู่ที่ไหน เด็กก็ตอบกลับมาว่า หนูอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
หนูมาคนเดียว
มาคนเดียว
และหนูก็อยู่แถวนี้มานานแล้ว
และหนูก็อยู่แถวนี้มานาน
ให้หนูปาโป่งหน่อยได้ไหม
ให้หนูปาโป่งหน่อยได้ไหม
โดยความใจอ่อนของเขานั้น จึงยอมให้เด็กคนนั้นปาโป่ง พอเงินของเด็กคนนั้นหมด เด็กก็ได้เดินไปจากร้าน แล้วเขาก็เริ่มปิดร้านต่อ แล้วพอหลังจากปิดร้านเสร็จแล้ว เขาก็ปิดไฟในส่วนที่ร้านของเขาจนหมด แล้วก็เดินไปที่รถเพื่อที่จะเข้านอน จังหวะที่เขากำลังจะปิดประตูรถนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเด็กคนหนึ่งร้องเรียกเขาว่า ลุง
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 พอก็หันกลับไปดูนั้น ก็เห็นเด็กผู้หญิงคนดังกล่าว ได้เดินกลับมาอีกแล้ว เขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก และได้ถามกลับไปอีกว่า หนู มันดึกแล้ว ทำไมไม่กลับบ้านนอน เด็กคนนั้นก็ตอบกลับเขามาว่า หนูอยากได้ตุ๊กตา
หนูอยากได้ตุ๊กตา
หนูไม่เคยมีของเล่นแบบนี้เลย
หนูไม่เคยมีของเล่นแบบนี้เลย
หนูอยู่ที่นี่มานานแล้ว
หนูอยู่ที่นี่มานานแล้ว
เขานั้นเมื่อได้ฟังเด็กคนนั้นพูดเสร็จ ก็เกิดความสงสาร จึงตัดสินใจให้ตุ๊กตาเด็กคนนั้นไปหนึ่งตัว แต่เด็กคนนั้นก็ยืนอยู่ และบอกกับเขาว่า หนูอยากจะปาโป่งด้วย
หนูอยากจะปาโป่งด้วย
แต่เขานั้น ไม่ให้เด็กคนนั้นปาโป่ง และเริ่มไล่เด็กคนนั้นให้กลับบ้านไป เพราะตอนนี้นั้นมันก็ดึกมากแล้วซะด้วย และหลังจากนั้น เด็กคนนั้นก็เดินกลับไปบ้านด้วยสีหน้าโศกเศร้า เขาจึงได้เข้ารถไปนอนต่อ และระหว่างที่เขาหลับอยู่นั้น เขาก็ได้ฝัน ฝันถึงเด็กผู้หญิงคนนี้ ในฝันนั้น เด็กผู้หญิงคนนี้ ได้พูดกับเขาว่า ลุง
ลุง
หนูอยากจะปาโป่ง
หนูอยากจะปาโป่ง
เด็กผู้หญิงคนนั้น ได้พูดย้ำเรื่อยๆในฝันของเขา เขาก็ได้ไล่เธอกลับบ้านเหมือนกัน และในฝันเด็กคนนั้นก็เริ่มมีสีหน้าที่โกรธขึ้นมามาก และพูดขึ้นมาว่า ลุงมาอยู่บ้านของหนู
ลุงมาอยู่บ้านของหนู
แล้วจะมาไล่หนูอีกเหรอ
มาไล่หนูอีกเหรอ
ตกลง
ตกลง
ลุงจะให้หนูปาโป่งหรือเปล่า
ลุงจะให้หนูปาโป่งหรือเปล่า
ในฝันนั้น เด็กคนนี้ค่อยๆตาโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนแทบจะทะลักออกมาจากเบ้าตา แล้วก็วิ่งเข้าใส่ร้านของเขา เด็กคนนั้น ได้เข้าไปรื้อของในร้านของเขา หรือตุ๊กตา ลูกโป่งเอาออกมาจากร้าน ในฝันเขานั้น เขาได้ไปดึงแขนเด็กคนนี้แต่ปรากฏว่า แขนของเด็กคนนั้น ก็หลุดติดมือเขามา นั่นทำให้เขาตกใจและสะดุ้งตื่น พอตื่นขึ้นมา เขาก็ได้เดินไปดูที่ร้าน ก็ปรากฏว่า ตุ๊กตาและลูกโป่ง ที่เขาได้คลุมผ้าเอาไว้นั้น เหมือนจะโดนรื้อกระจัดกระจายเต็มไปหมด มันเหมือนกับในฝันของเขาเลย เขาจึงเดินไปดูลูกน้องก็ปรากฏว่าทุกคนหลับกันอยู่ และพอที่เขากำลังเดินกลับไปดูที่เดิมนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเด็กคนเดิมพูดขึ้นมาอีกว่า ลุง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 หนูจะปาโป่งปาโป่ง พอก็หันไปนั้นเขาก็ต้องตกใจ เพราะว่าเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนเดิม แต่ครั้งนี้ เธอนั้นไม่มีดวงตา จึงทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากแล้วรีบวิ่งเข้าไปในวัดเพื่อไปหาพระ แล้วเขาก็ได้มาเจอพระรูปหนึ่ง พระก็ได้ให้เข้าไปในห้อง และเขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระฟัง เมื่อพระได้ฟังสักครู่ ก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง เกี่ยวกับสถานที่ที่ตั้งวัดณปัจจุบัน สถานที่ตรงที่เขาไปจอดรถอยู่นั้น มันอยู่ตรงที่คนชอบเอาศพไปฝังกัน และที่ตรงนี้ เจ้าของเลยยกที่นี้ถวายวัดและสร้างวัดแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบัน และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ก็ จบลงไปนะครับ สำหรับ มาก่อน ตั้งก่อนตั้งก่อนเจอก่อนเจอก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ให้กับช่อง ฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ